วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคุณฟ้าพรหมพรอิ่มจิต เมตตาผู้บริหารระดับสูงสนามกอล์ฟในเครือกัสสันร่วม งานวันผู้สูงอายุและวันแห่งแครอบครัวลำพูนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณฟ้าได้รับเกียรติขึ้นเสวนาพร้อมได้รับรางวัลมอบโล่เชิดชูเกียรติในนาม มูลนิธิฟ้ากัสสัน จากท่านสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ในฐานะองค์กรดีเด่นที่ทำ ซี เอส อาร์ ช่วยเหลือจังหวัดลำพูนมาโดยตลอด
ลำพูน มีวัดมากมาย ฉะนั้นลำพูนเป็นเมืองสะอาดลำพูนเป็นเมืองที่มีความสุขที่สุดนะคะฉะนั้นลำพูนจึงเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดเป็นเมืองเล็กๆเป็นเมืองอบอุ่น นะคะ แล้วทำยังไงอะที่ว่าเออจะสมบูรณ์แบบปัจจุบันนี้คุณฟ้าก็เฝ้าสองมองนะคะอันที่หนึ่งเนี่ยเราดูพนักงานเราให้ดีที่สุดก่อนนะคะสั่งเออการที่จะพัฒนาผู้สูงวัยของเราจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่ครอบครัวเรานะคะเมื่อครอบครัวเรามีความสุข Family คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสังคมครอบครัวคุณฟ้าก็มีความสุขลูกคุณฟ้าก็โอเคคุณฟ้าก็สามารถเนี่ยมีพลังเอาความสุขไปมอบให้พนักงานพนักงานเราพันกว่าคนเราก็สามารถเอาความสุขมอบให้พนักงานเราพนักงานเราเมื่อมีความสุขเขาก็สามารถเอาความสุขไปมอบให้ครอบครัวเขาอีกห้าชีวิตมันก็เป็นห้าพันกว่าคนละ ถ้าทุกคนเริ่มต้นแบบคุณฟ้าเนี่ยจากจุดเล็กๆก่อนให้เกิดประโยชน์ของคนลำพูนคุณฟ้าจัดกอล์ฟการกุศลค่ะกัสซันขุนตาล Charity กับจังหวัดลำพูนนะคะใช้อาชีพตัวเองให้สนามฟรีและสนับสนุนร่วมกับทางจังหวัดลำพูนและก็ทุกหน่วยราชการลำพูนพร้อมภาคเอกชน นะคะก็ร่วมเนี่ยทั้งทั้งนายกนายกอบจก็สนับสนุนค่ะ ปีหนึ่งใช้อาชีพเราได้ประมาณเจ็ดแสนคุณฟ้าก็ใส่ไปสี่แสนก็มอบให้จังหวัดปีละล้านสองประมาณล้านหนึ่งล้านสองทุกปีจังหวัดก็ เอาไปหาผู้ป่วยติดเตียงคนยากคนจนคนแก่เงินเราล้านกว่าบาทเนี่ยมันต่อเนื่องมาตลอดตั้งแต่นั้นเรามาอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งซึ่งคุณฟ้าจะช่วยจังหวัดลำพูนและก็อยากจะทำตลอดไปยันรุ่นลูกใช้อาชีพให้เป็นประโยชน์อันที่สองในเรื่องของสุขภาพนะคะ พอเรามีอาชีพที่ดีทำแล้วในเรื่องของสุขภาพและอาชีพที่คุณฟ้าอยากจะส่งเสริมจังหวัดลำพูนนะ มันก็ต้องเริ่มต้นมาจากครอบครัวเนี่ยเริ่มต้นมาจาก Family ก่อน Family คือหน่วยที่เล็กที่สุดสังคมพอครอบครัวเราอบอุ่นเราก็สามารถให้พนักงานเราอบอุ่นพนักงานอบอุ่นเสร็จคุณฟ้าก็มอบให้จังหวัดอบอุ่นจังหวัดอบอุ่นเสร็จประเทศก็จะดีเองถูกไหมคะฉะนั้นเมื่อครอบครัวคุณฟ้าดีแล้วคุณฟ้าก็ดูแลพนักงานได้ดีฉะนั้น